ครับวิทย์ไฮเปอร์อาสยามนะครับ
สวัสดีค่ะหญิงทิติการอาสยามค่ะกำลังกินซูกัสอยู่ <laughs> ก็วันนี้มาร่วมงานลูกทุ่งเฟสติวัลปีสองคนเยอะมาก พี่วิทย์ร้องไปแล้วรู้สึกยังไงบอกไปแล้ว
รู้สึกเร็วไปนิดนึงที่ร้องตอนห้าโมง นะและไอ้ที่เหลือ
อยากร้องอีกใช่ไหม
ไอ้ที่เหลือนี่พี่มายืนทำอะไรอยู่ห้าหกเจ็ดชั่วโมง
งานวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ทำให้เรากับแฟนเพลงได้ใกล้ชิดกันเพราะมันไม่มีงานไหนแน่นอน
ถูกต้อง ไม่ค่อยได้เจอกันอยู่แล้ว
ที่จะจัดแบบนี้แล้วรวมแล้วรวมทั้งค่ายแบบนี้
ปีหนึ่งครั้งเดียว
ชนิดที่แบบว่าเนี่ยยืนอย่างเงี้ย
อืม
แบบจิ้มจิ้มกันได้เลยอ่ะ
อืม
อาสยามที่เดียว
พิธีกรคงหลบไป
การทำความดีคืออะไรในแบบฉบับของคุณ
ง่ายๆเลยคิดดีไม่ต้องไปคิดเล็กคิดน้อยไม่ต้องไปเก็บสิ่งที่คนอื่นเขาคิดจิตวิตกกังวลเกินไปเพราะฉะนั้นถ้าใคร ถ้าเรารู้มาว่าใครคิดอะไรไม่ดีกับเราก็ให้เราคิดดีอโหสิกรรมไปว่าเขาคงไม่รู้จักเราพอแล้วคุณเป็นใครถึงมาตัดสินเราคิดแค่นั้นพอเราก็จะอยู่ของเราอย่างมีความสุขแค่นี้ก็คือการคิดดีของหญิง
การทำความดีอะทุกคนทำได้หมดอะฮะดีไม่ดีเรารู้อยู่แก่ใจว่าเราเราทำดีหรือไม่ดี
เฮ้ยแต่ว่าพูดถึงมันก็โอเคนะ
ใช่ครับ
เฮ้ย
พี่เรียนแมทคน
มีพี่แดนเดอะแมทเข้ามาด้วยเออ
ใช่จริงๆแล้วจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าอย่างตัวพี่เองอะ พี่ คบกับใครหรือว่าทำอะไรกับใครที่ว่าเรารู้จักกันเงี้ย เราก็จะไม่ค่อยมองความที่ไม่ดีของเขาถ้าเขามีความดีที่เยอะกว่าในความที่ไม่ดี
แสดงว่าตอนเราไม่ดีเขาเยอะกว่าเรา
เราก็ลืม เราลืม เราลืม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 ความไม่ดีไปเลยดีกว่านะฮะเพราะจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นนิสัยเขาหรอกที่เขาทำไม่ดีจริงไหมถ้าเขามีความดีเยอะๆอยู่แล้วแล้วมาทำไม่ดีบางครั้งบางอย่างเราถือว่ามันไม่ใช่นิสัยเขาเราสมควรใช่
อารมณ์ อารมณ์นิดๆหน่อยๆ
เราก็ห้ามไปโกรธเขาอันนี้เป็นเรื่องที่เราว่าสมควรจะมองความดีให้เขาเยอะๆมองความดีเขาเยอะๆเราก็จะไม่โกรธเขาง่ายๆนะครับ
Perfect
Perfect Guide
ผมกุ้งสุธิราชอาสยามครับ
วิรดาวงศ์เทวันอาสยามค่ะ
การทำความดีคืออะไรในแบบฉบับของพี่คะ
แค่ปฏิบัติตัวให้แบบว่าอยู่ในศีลในธรรมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า ตั้งใจเรียนหนังสือก็เป็นคนดีได้แล้วค่ะ
การมีความคิดคิดสิ่งที่ดี แล้วก็กระทำในสิ่งที่ดีที่ไม่เดือดร้อนคนอื่นนะครับ การทำความดีเนี่ยมันไม่ยากนะครับ แค่เราเป็นลูกที่กตัญญูเชื่อฟังคำสั่งสอนพ่อแม่ เราก็เป็นคนดีแล้วครับ Perfect Guide
เพอร์เฟกไก สวัสดี
หนูเล็กบลูเบอรี่สยามค่ะ ชิมิชิมิ
โอ้ยซิมีซิมี
ชี้ชี้ชี้คือรุ่นหนูนี่เบอร์โทรไม่ต้องกุญแจห้องเอาไปเลยค่ะ แฟนเพลงเนี่ยให้โอกาสบลูเบอรี่มีวันนี้ได้ เพราะว่าถ้าบลูเบอรี่ไม่มีแฟนเพลงนี่ก็จะไม่มีบลูเบอรี่ในวันนี้ค่ะ
การทำความดีคืออะไรในแบบฉบับของคุณนะคะ
คือเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เงินที่ได้ทั้งหมดก็จะเอาไปช้อปปิ้งเอาไม่
เก็บเอา
เอาให้คุณพ่อคุณแม่ไปค่ะ ก็สมมุติว่าให้ไปสองหมื่นก็ขอสักสามหมื่นเราจะได้กำไร
สักสามหมื่นอะไรอย่างเงี้ยทำบ่อย เพอร์เฟกไก แพทย์รัตการอาสยามเจ้า
นัทธิริสานัทสยามครับผม
การทำความดีคืออะไรในแบบฉบับของคุณคะ
อะไรที่ทำเป็นประโยชน์ให้กับสังคมพวกเราทำแต่ว่าเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าผลประโยชน์นั้นจะตกไปกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเราอยากจะให้แบบผู้ที่เดือดร้อนจริงๆอะไรเงี้ยอย่างที่ตอนเนี้ยเราเราจะซื้อผ้าห่มไปแจกให้กับผู้ที่เดือดร้อนแถวที่เขาบอกว่าปีนี้อากาศจะหนาวเยอะใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ก็เราคือโครงการเนี้เราเราเราไม่ได้ทำปีนี้ปีแรก ปีที่เท่าไหร่แล้ว
นี่ปีที่แปดแล้วที่ไปแจก
โอ้
ใช่
แปดปีแล้ว
ทรายอาสยามค่ะ
ทำไมต้องทรายอาสยาม
ก็สวยค่ะป๊า
การทำความดีคืออะไรในแบบฉบับของคุณคะ
การทำความดีในแบบฉบับของทรายก็คือแบบว่าทำให้คนอื่นมีความสุขค่ะไม่เดือดร้อน แล้วก็เขาเรียกว่าทำแต่สิ่งดีๆ ให้คนอื่นรู้สึกว่าเฮ้ยเราได้รับแล้วเรามีความสุขแล้วกันเนาะไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือว่าอ่าการแสดงออกไม่ว่าแบบเวลาเรากอดอะไรอย่างเงี้ยเออก็
อีสาอีสาอีสา
เราก็กอดเหมือนกัน ขอบคุณค่ะ
เป็ดไก่
คนใต้นี่คนใต้เหมือนกัน
ของซื้อของขายเจ็ดสิบเก้าบาทครับผม
เจ็ดสิบเก้าบาท
เจ็ดสิบเก้าครับ
อ๋อได้ยินว่าเก้าบาท สวัสดีค่ะ
ครีมอาสยามค่ะ
ป้าสยามครับ
คุณคุณพี่ใส่รองเท้ายี่ห้ออะไรคะเนี่ย
รองเท้าแก้วค่ะ ท่านใดที่มีอิทธิฤทธิ์จะเห็น
การทำความดีคืออะไรในแบบฉบับของคุณคะ
ก็คือการทำความดี ที่ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไรนะครับ
ก็คือง่ายๆสั้นๆ ถ้าสำหรับทีมที่เป็นลูก รักพ่อรักแม่นะคะตั้งใจทำงาน
ดีมากเลย
ใช่
ลูกก็คือลูกกตัญญู
เป็นไง ทราบว่าป้า
ต้อยหมวกแดงอาสยามครับ
ไม่บอกก็รู้แล้วใช่ปะอ๋อ
อยากให้แฟนๆเพลงได้เห็นเพราะว่า คนอย่างต้อยเลยก็มีขาที่ขาวเหมือนกัน
ไอ้ยา
เพราะเพลงใหม่มันบอกชื่อเพลงมันบ่งบอกว่าชอบแรด
แรก
มันก็เลยต้องแบบ
อย่าหันมาฝั่งนี้
นี่เราชอบทานมะม่วงแรดทานปลาแรด
น้องให้ฟังสักท่อนได้ไหมคะ
อย่างผมชอบแรดสถานเดียว
ทางนี้ทางนี้
ชายชอบกินพวกแรด
โอ้การทำความดีคืออะไรในแบบฉบับของคุณคะ
ก็ถ้าเรามีเวลาว่างก็คือไปถวายเงินครับ หยอดใส่หยอด
เดียวบาทเดียวโอ้ นี่อ่าบาทนี่บาทเดียว
ไปถวายสังฆทานแล้วก็ช่วยเหลือคนที่ได้โอกาสกว่า Perfect Guide
อลิสชยาดาอาสยามค่ะเจ้าของเพลง I Don't Care ค่ะ I don't care ค่ะการทำความดีคืออะไรในแบบฉบับของคุณคะ
การทำความดีอะค่ะคือการทำให้คนอื่นมีความสุขค่ะโดยที่ไม่เดือดร้อนใครอีกคนอื่นด้วยเหมือนกันค่ะ
นางงามนางงามยกให้มันได้รางวัล
ขอบพระคุณค่ะ
Perfect Guide
One Jaeger, two Jaeger, three Jaeger.